เรื่องของยีนก็เหมือนกับเล่นเกมเสี่ยงดวง มียีนอยู่ 30,000 ยีนบนโครโมโซมในตัวเรา 46 แท่ง และการประกอบรวมกันของยีนจะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะหน้าตาออกมาแบบไหน แต่ยีนเหล่านั้นมาจากบรรพบุรุษของคุณเอง ไม่ใช่จากที่อื่นใด ถ้าคุณมีผมสีอ่อน ตาสีฟ้า และร้องเพลงเพราะ แต่พ่อแม่คุณผมดำ ตาสีน้ำตาล และไม่มีหัวทางดนตรีเลย งั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าบรรพบุรุษของคุณบางคนต้องมีคุณสมบัติแบบที่คุณได้มา อย่างไรก็ตาม คุณสืบทอดโครโมโซมมา 23 แท่ง จากพ่อหรือแม่ของคุณ แล้วมันก็จะเริ่มผสมผสานกันไป ลองนึกถึงเวลาแข่งกีฬานะ ทีมไหนที่ชนะก็จะได้เป็นคนที่กำหนดลักษณะหน้าตาของลูก ผู้เล่นบางคนในทีมหนึ่งอาจจะแข็งแกร่งกว่าฝ่ายตรงข้าม นี่เรียกว่ายีนเด่น และฝั่งตรงข้ามจะเป็นยีนด้อย ตัวอย่างเช่น ถ้าแม่มีตาสีน้ำตาลเฮเซลที่ทุกคนในครอบครัวก็มีตาสีนี้หมด แปลว่ายีนที่กำหนดสีตาจากแม่เป็นยีนเด่น นั่นหมายความว่าลูกมีแนวโน้มที่จะมีตาสีน้ำตาลเฮเซลเช่นกัน แต่ก็เหมือนกับการแข่งขันทั่วไป ทั้งสองทีมต่างก็มีโอกาสทำคะแนน ถ้าพ่อของเด็กคนนี้มีผมสีอ่อนมาหลายชั่วอายุคน สีผมของพ่อก็อาจตกทอดไปสู่ลูกได้ การแข่งขันก็จะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีฝ่ายหนึ่งชนะ นั่นจึงเป็นตัวกำหนดว่าเด็กจะออกมาเหมือนพ่อหรือแม่มากกว่ากัน แต่กฎกติกาการแข่งขันไม่ได้สั้นขนาดนั้น เพราะทั้งพ่อและแม่ต่างก็เป็นผลผลิตของการแข่งขันเช่นกัน ยีนของพวกเขามักได้รับความช่วยเหลือจากปู่ย่าตายาย หรือแม้กระทั่งทวดในตอนที่แข่งกันเอง นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมลักษณะทางกายภาพบางอย่างถึงข้ามรุ่นไปรุ่นสองรุ่น ถ้ามันไม่ได้ปรากฏที่ลูกของพวกเขาก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ปรากฏในรุ่นหลาน เรื่องศีรษะล้านก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง เอางี้ผู้ชายในวัยคุณอาจจะเริ่มศีรษะล้านในวัย 40 แต่ในรุ่นเว้นรุ่นเท่านั้น ดังนั้นถ้าพ่อคุณอายุเกิน 50 แล้วแต่ยังไม่ล้าน แต่ปู่ไม่มีผมเหลือเลยสักเส้น เป็นไปได้ว่าคุณจะเจริญรอยตามปู่แน่ๆ ยกเว้นจะเกิดมาเป็นผู้หญิงก็โชคดีไป ยีนบางตัวก็โกงได้เหมือนกัน เพราะมันเกิดมาก็แข็งแรงเลย เช่นยีนผมหยิกหรือยีนถนัดมือขวาเป็นต้น แม้ว่าคุณจะเป็นรุ่นที่มีตาสีน้ำตาลและผมหยิก ก็มีโอกาสสูงที่คุณจะส่งผ่านพันธุกรรมนั้นไปยังลูกๆ และจะยิ่งเป็นไปได้มากขึ้นอีก ถ้าแฟนของคุณมีตาสีฟ้าและผมตรง เพราะทั้งสองอย่างนี้เป็นยีนที่ด้อยกว่าไงล่ะ แต่ถึงแม้ว่าทั้งพ่อและแม่จะมีสีผิวเหมือนกัน โครงสร้างร่างกายเหมือนกัน ตาและผมสีเหมือนกัน และอื่นๆอีก บรรพบุรุษก่อนหน้าก็สามารถแสดงลักษณะมาที่รุ่นหลานได้ อย่างเช่นพ่อแม่ที่มีผิวสีเข้มและผมดำจะมีลูกที่ผิวสีอ่อนกว่าและผมแดงหรือกลับกันได้ อย่าลืมว่ายีนมีอยู่ 30,000 ยีน และถ้ามาประกอบกันผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะนับไม่ถ้วน การรวมกันของยีนบางแบบสามารถคาดเดาได้ นอกจากสีผมและสีตาแล้ว ความสูงก็เป็นอีกอย่าง ถ้าทั้งพ่อและแม่สูง ลูกก็มีสิทธิ์จะสูงเท่าหรือสูงกว่า แต่ถ้าพ่อแม่ความสูงต่างกัน ลูกอาจจะมีความสูงระหว่างกลาง ผมและตามีแนวโน้มที่จะสีอ่อนลงเมื่ออายุมากขึ้น แต่นั่นไม่เกี่ยวกับยีน คนที่เกิดมาตาสีเข้มแต่มีผมสีอ่อน โตขึ้นตาอาจจะเป็นสีน้ำตาลเฮเซลและมีผมสีน้ำตาลอ่อนได้ นั่นเป็นเพราะเมลานินหรือเม็ดสีในผิว ผมและตานั่นเอง ร่างกายผลิตเมลานินมากตอนที่เรายังเด็ก และจะค่อยๆลดลงเมื่อเราโตขึ้น แปลว่ายิ่งแก่สีผิวก็อาจจะเปลี่ยนได้ แต่ยังไงซะ ตาสีน้ำตาลคงไม่เปลี่ยนมาเป็นสีฟ้า และผมบลอนด์ก็คงไม่เปลี่ยนเป็นสีดำขลับ นั่นมันสุดขั้วเกินไปหน่อย มีวิธีเดาสีตาได้ด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าทั้งพ่อและแม่ตาสีเดียวกัน มีโอกาสสูงที่ลูกจะตาสีเดียวกับพวกเขา แต่กรณีที่ตาสีน้ำตาลและเขียว โอกาสก็จะลดลงเหลือราวๆ 75% แต่ถ้าพ่อแม่ตาสีฟ้าทั้งคู่มีโอกาส 99% เลยทีเดียว และแทบไม่มีความเป็นไปได้เลยที่ลูกจะออกมาตาสีเข้ม ถ้าหนึ่งในพ่อหรือแม่มีตาสีน้ำตาล น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลเฮเซล แต่อีกคนมีตาสีเขียว เทาหรือฟ้า โอกาสก็เหมือนเราโยนเหรียญเสี่ยงทาย โดยตาสีเข้มจะได้แต้มต่ออยู่หน่อยนึง ถ้ามีพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งตาสีเขียว แต่อีกคนสีฟ้า มีโอกาส 50% ที่ลูกออกมาตาสีใดสีหนึ่ง และอย่าลืมปัจจัยอื่นก็มี เช่นชาติพันธุ์หรือแม้แต่การได้รับสารอาหาร ถ้าพ่อแม่ของคุณไม่สูง แต่คุณสูงกว่าพ่อและแม่ มันก็อธิบายได้ว่าเรื่องโภชนาการของคุณเป็นยังไง และได้เล่นกีฬาประเภทไหน ส่วนใหญ่นักบาสและนักวอลเลย์บอลจะสูงกว่าคนปกติเพราะกิจกรรมที่ทำ กลุ่มคนบางกลุ่มมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกับคนที่อยู่ด้วย อาจจะเป็นได้ทั้งความสูง โครงสร้างร่างกาย หรือสีผิวบนใบหน้า และก็เห็นกันบ่อยๆ ที่คู่แฟนต่างเชื้อชาติ มีลูกเป็นลูกครึ่ง เด็กเหล่านั้นได้ส่วนที่ดีที่สุดจากทั้งพ่อและแม่มา และสามารถมีสีผิวที่ผิดไปจากพ่อหรือแม่ก็ได้ ทีนี้เรามาเล่นเกมกันดีกว่า ดูว่าลูกในอนาคตของคุณจะออกมายังไง เมื่อเทียบจากพันธุกรรมของคุณกับแฟน ไปเอากระดาษกับปากกามาทั้งคู่เลย แล้วมาดูคำตอบตอนท้ายกัน ขอออกตัวก่อนว่าการทดสอบนี้เป็นแค่เกมสนุกๆ อย่าจริงจัง คำถามที่ 1 คือ สีตาของคุณและแฟนของคุณสีอะไร ถ้าไม่ใช่สีเดียวกันให้เลือกทั้งคู่ ก น้ำตาลเข้ม น้ำตาลหรือเฮโซล ขอ ฟ้าหรือเทา คอ เขียว คำถามที่ 2 สีผมของคุณและแฟนคือสีอะไร ก สีดำหรือสีน้ำตาลอ่อน ขอ สีบลอนด์ คอ สีแดง คำถามที่ 3 ลักษณะของผมคุณและแฟนเป็นแบบไหน ก ผมหยิก ขอ ผมตรง คอ ผมหยักโศก คำถามที่ 4 ความสูงของคุณกับแฟนต่างกันแค่ไหน ก สูงเท่ากัน ขอ มีคนหนึ่งสูงกว่าอีกคนมาก คำถามข้อที่ 5 สีผิวของคุณและแฟนสีอะไร ก ดำ ขอ ขาว คำถามที่ 6 มีคนใดคนหนึ่งถนัดซ้ายไหม ก ไม่มี ขอ ทั้งคู่ถนัดซ้าย หรือมีคนหนึ่งที่ถนัด คำถามข้อที่ 7 มีคนใดคนหนึ่งคางบุ๋มหรือไม่ ก ใช่ทั้งคู่หรือคนใดคนหนึ่ง ขอ ไม่มี โอเค ทีนี้มาดูคำตอบ ก่อนอื่นดูว่าคุณได้กอกี่ข้อ และแม้ว่ามีเพียงหนึ่งคนที่มีลักษณะนั้น ก็เป็นไปได้ว่าจะตกทอดไปยังลูก กอทุกข้อในแบบทดสอบนี้เป็นยีนเด่น ถ้าคุณได้กอ ก็รู้เลยว่าลูกจะออกมาแนวไหน ถ้าคุณได้คำตอบส่วนใหญ่เป็นขอหรือคอ แต่แฟนคุณได้ยีนเด่น ก็อย่าเพิ่งโมโห เพราะยังมีโอกาสอยู่บ้าง ที่นิสัยของคุณจะส่งต่อไปยังรุ่นลูก ไม่มีใครรับรองได้ว่ายีนจะผสมกันอย่างไร ถ้าคุณทั้งคู่ได้กอเป็นส่วนใหญ่ ก็ถือว่าเหมาะเจาะเลย ตาสีน้ำตาล ถนัดขวา ถ้าคู่ที่ผมดำและหยิก คางบุ๋ม แถมผิวสีเข้มด้วย ก็มั่นใจเลยว่ามีโอกาสสูงที่ลูกจะออกมาเหมือนพวกคุณเป๊ะ เช่นเดียวกันกับถ้าทั้งสองคนได้ขอหรือคอพอๆกันทั้งคู่ แต่สองข้อนี้ไม่ใช่ยีนเด่น ก็เป็นไปได้ว่าคุณจะได้ลูกที่เหมือนคุณทั้งคู่ ทีนี้ถ้าอยากได้คำทำนายที่แม่นเป๊ะ ไปลองเปิดอัลบั้มรูปที่บ้านดูสิ ไปดูว่าญาติๆของคุณมีลักษณะยังไง คุณป้า คุณลุง หรือลูกพี่ลูกน้อง ป้าเจนนี่มีตาสีเทา ทั้งๆที่คนอื่นเขาตาสีน้ำตาลกันหรือเปล่า แล้วคุณตามีลักยิ้มไหม ส่วนคุณทวดมีผมสีแดงหรือเปล่า ลักษณะเหล่านี้เผลอๆอาจจะตกทอดมายังลูกคุณก็ได้ รอดูแล้วกัน